สอนแบ่งปันวิธีสร้างแพทเทิร์นแขนแฟชั่นดูเทคนิคการขีดแยกแพทเทิร์นหัวแขนยกพองสวย สูงสูงน่ารักน่ารัก ก่อนจะเข้าไปเรียนรู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะ ช่องจะได้ไม่หายเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ในการเรียนรู้การสร้างแพทเทิร์นไปเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันกับก้อยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างแขนตุ๊กตานะคะ ความยาวของแขนอยู่ที่ข้อศอก จะติดกระดุมด้านหลังนะคะ ติดกระดุมด้านหลังของเสื้อของแขนเสื้อ ตัวนี้แขนเสื้อก็จะลอกมาจากแขนยาวเนาะ เดี๋ยวก็จะมาตัด ดัดแปลงเอานะคะ สร้างแขนปกติของเราขึ้นมาก่อนนะคะเป็นแขนพื้นฐานนะ ที่ก้อยพาสร้างพาเพื่อนๆสร้าง อยู่ที่ EP